เอามาสวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆ เอามาให้ดูชุดนี้ ชุดที่ คนตามตามตามกันเยอะนะเป็นชุดน้องแท้ๆของไอ้แม่ทองคำที่ผมเตะลงคลิปบ่อยๆนะอันนี้คือแม่เดียวกันเลยนะแต่ต่างพ่อนะแต่พ่อเนี่ยโคตรดีเลย คอกนี้คือมีมีมันมีทั้งหมดห้าไอ้หกตัว หกตัวนะ ตัวผู้อีกตัวที่ผมจะจับมาจับใส่กล่องแล้วหลุด อีกตัวก็สวยอีกตัวจะลอยโตหน่อยนะอีกตัวหนึ่งน่าจะ จับดูน่าจะสองห้าสองหกเลยแหละสไปลงนุนสองเจ็ดดูนะ แต่ตัวเนี้ยสองโลสองแต่ไปได้อีกสองโลหกนะไก่หกเดือนนะ ไก่หกเดือนเนี่ยอีกเดือนนึงน่าจะไข่ตัวเมียเนี่ยชุดนี้ชุดดีเลยนะเนี่ย เป็นชุดแม่เดียวกับแม่เดียวกับทองไอ้แม่ทองคำเลยนะแม่เดียวกันเลยนะเป็นน้องแท้ๆนะแต่ต่างพ่อนะเป็นเยียหมดเลยนะชุดนี้ เนี่ยรุ่นหกเดือน แต่ไอ้ตัวผู้ตัวเนี้ย ไอ้น้าผมที่เขาทำให้ให้เนี่ย เขาบอกว่ามันเตะแข้งดีจัดเลยแหละ ไอ้ตัวไอ้ตัวผู้ตัวนี้นะ แข้งเขาบอกแข้งดีจัดเลยแล้วเหลี่ยมดีทุกอย่างครบหมดเลยแข้งเปล่าจัดเลยมันเตะกับตัวเมีย ไอ้ตัวผู้ตัวเนี้ย ผมว่าเราจับขึ้นมาหมดอะแต่ไอ้ตัวมันหลุดใส่กล่องหลุดเลยอีกตัวสวยจัดเลยสีออกเยียอย่างเงี้ยแต่มันออกเข้มๆหน่อย แต่เป็นหงอนหงอนออกแจ้ๆนะหงอนหน้ามันจะไปทางไอ้พิกุลทอง หน้ามันจะไปทางพิกุลพิกุลทองเลยเพราะมันใส่เลือดเดียวกันหมดเลยนี่ ใครอยากได้ตัวเมียชุดนี้ ตัวละพันห้านะ ใครอยากได้รีบทักมานะ ชุดแม่เดียวกันเลยแล้วแข้งดีเลยแล้วพ่อนี้ทั้งเหลี่ยมทั้งแข้งลำบงแข้งเปล่าจัดหมดเลยคือข้อดีคือพ่อนี้แข้งหน้าจัดมากแข้งมันจะเป็นเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนไอ้ ไอ้ทีดานเลยพ่อมันนะพ่อพ่อชุดนี้เนี่ยแข้งเหมือนไอ้ทีดานจะหัวสูงแล้วยิงแข้งเปล่าอย่างเดียวเลย แต่ว่าแม่แม่เดียวกับไอ้ทองคำเนี่ยจะเป็นพวกหัวสูงเหลี่ยม แข้งหน้าจะดีจะเสิร์ฟแข้งหน้าดีแข้งจัดเลยแล้วสวยมากจับยาวของท่อนหมดเลยตัวเมีย คือตัวเมียยังโตเยอะนะเต็มสามยังโต ไอ้แม่ทองคำแรกๆผมเอามาโคโลหกโลเจ็ดเองตอนนี้อูสองโลกว่าหมดแล้วคือไก่แม่พันธุ์น่ะมันจะโตขึ้นเรื่อยๆมันจะขยายขึ้นเรื่อยๆ ตัวผู้ก็เหมือนกันมันโตขึ้นเรื่อยๆนี่ชุดนี้นี่ยังไม่จับอะไรจะถ่ายถ่ายรูปตรงนั้นนะเพราะเพิ่งเอาคัดมาวันนี้วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะ ใครอยากได้ชุดนี้ทักมา วงรูปเลยสวยหมด สวยหมด แม่ชุดนี้มีตัวมีตัวเมียตัวเมียสี่ตัวผมคัดไปตัวหนึ่งคัดไปทำสายตัวหนึ่ง แล้วก็เนี่ยสวยหมดสวยหมดเลย ส่วนตัวผู้ที่มันหงอนแจ้ที่หลุดไปที่หน้าเหมือนพี่คุณทองหลุดผมกะว่าเดี๋ยวค่อยจับมาใหม่แต่ถ้าใครอยากได้ทักมา นี่ชุดนี้นะใครอยากได้แม่แบบแข้งเด้งๆ หัวสูงๆเหลี่ยมดีๆ แนะนำชุดนี้เลย ตัวละพันห้านะราคาแบบนี้หาไม่ได้นะพวกแข้งหน้าจัดๆอ่ะโอเคนะผม